สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนการจัดข้อความอย่างรวดเร็วด้วยสไตล์ใน Word ปกติเวลาเราเปิด Word เรามักจะพิมพ์ข้อความไปเรื่อยๆ อยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรตรงไหน เรามักจะใช้วิธีการระบายดำในจุดนั้น แล้วเราก็เปลี่ยนคุณลักษณะของข้อความ ซึ่งถ้าเรามีข้อความจำนวนมาก เราจะทำงานได้ช้าลง ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้การใช้สไตล์ในโปรแกรม Word เริ่มแรกเราต้องมาจัดการคุณลักษณะเบื้องต้นของข้อความก่อน อย่างเช่น เลือกฟอนต์ตามที่ต้องการ จากตัวอย่างก็จะเลือกไทยสารบรรณนิว เลือกขนาดที่ต้องการ สมมติเป็น สิบหก แล้วก็จัดพารากราฟเป็นชิดขอบแบบไทย แล้วก็ปรับระยะห่างระหว่างบรรทัดเป็น หนึ่ง แล้วก็เอา remove space after paragraph ออก หลังจากที่เรากำหนดค่าเบื้องต้นให้กับข้อความแล้ว ในเอกสารชุดหนึ่งเราจะพบว่าจะมีข้อความอยู่ สี่ ลำดับด้วยกัน แล้วก็เนื้อหาอยู่อีกหนึ่งสไตล์ ดังนั้นในเอกสารชุดนี้เราจะสร้างหัวข้อขึ้นมา สี่ ลำดับ แล้วก็เนื้อหาอีกหนึ่งสไตล์ รวมเป็น ห้า สไตล์ เริ่มจาก หนึ่ง เป็นหัวข้อลำดับที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นหัวข้อลำดับที่สอง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เป็นหัวข้อลำดับที่สาม หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เป็นหัวข้อลำดับที่สี่ และเนื้อหา ทีนี้เราจะมาจัดการกับหัวข้อลำดับที่หนึ่ง เราก็ทำการเปลี่ยนขนาด แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นตัวหนา แล้วก็ไปที่ drop down list แล้วก็ create style พิมพ์ชื่อ style ลงไป จะเป็นอะไรก็ได้ ตัวอย่างจะเป็น title หนึ่ง แล้วคลิกโอเค ต่อไปหัวข้อลำดับที่สอง ก็ทำเช่นเดียวกัน ก็ไปเปลี่ยนขนาด ทำตัวหนา แล้วก็ไปที่ drop down list แล้วก็ create style สร้างสไตล์ขึ้นมา พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ title สอง แล้วกด enter หัวข้อลำดับที่สาม ก็เช่นเดียวกัน เราก็ไปเปลี่ยนขนาด ทำตัวหนา ไปที่ drop down list create style กำหนดเป็น title สาม กด enter หัวข้อลำดับที่สี่ อ่า สมมุติอยากได้แค่ตัวหนา แล้วเราก็ไปที่ drop down list create style เป็น title สี่ คลิกโอเค ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็คงไม่ต้องทำอะไรมาก เราก็แค่ create style แล้วพิมพ์คำว่า content ลงไป แล้วก็กด enter ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างสไตล์ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานดูบ้าง สมมุติว่าเนื้อหาเราจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เราจะว่ากันด้วยเรื่องนี้ อ่า แล้วก็พิมพ์หัวข้อลำดับที่หนึ่งลงไป โอเค แล้วในหัวข้อนี้ก็จะมีหัวข้อย่อย ก็คือเป็นหัวข้อลำดับที่สอง อ่า อาจจะมี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็มี หนึ่งจุดสอง อ่า ทีนี้ในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ย มันก็จะมี หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวข้อลำดับที่สาม แล้วก็มี หนึ่งจุดสองจุดสอง ซึ่งเป็นหัวข้อลำดับที่สาม เช่นเดียวกัน แล้วก็มี หนึ่งจุดสองจุดสาม ซึ่งก็เป็นหัวข้อลำดับที่สาม เช่นเดียวกัน ทีนี้ในหัวข้อ หนึ่งจุดสองจุดสอง ก็จะมี หนึ่งจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวข้อลำดับที่สี่ แล้วก็มี หนึ่งจุดสองจุดสองจุดสอง ก็เป็นหัวข้อลำดับที่สี่ เช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะมาจัดการกับแต่ละหัวข้อ เราก็เริ่มเลยนะครับ Title หนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็น Title สอง อันนี้ก็เป็น Title สอง เช่นกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็น Title สาม อ่า เป็น Title สาม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Title สาม ส่วนอันนี้จะเป็น Title สี่ อันนี้ก็จะเป็น Title สี่ เช่นเดียวกัน ส่วนที่เหลือนี่ก็เอาไว้ใส่เนื้อหาแล้วก็จิ้มที่เนื้อหา อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหานะครับ ขึ้นหัวข้อใหม่ก็เว้นบรรทัดหนึ่งเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา เนื้อหา แล้วก็เนื้อหา โอเค ก็การใช้งานนี้ก็ไม่ยากเลย เพียงแค่อยากใช้สไตล์ไหน เราก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกที่บริเวณนั้นในส่วนนั้น แล้วเราก็เลือกสไตล์ที่อยู่ด้านบนได้เลย ไม่ต้องมาระบายดำทีนึง กว่าจะไปเลือกขนาด กว่าจะไปกดตัวหนา ซึ่งใช้เวลามากกว่านะครับ ก็หวังว่าวิธีนี้จะเป็นการจัดข้อความที่ทำให้ลดระยะเวลาในการทำงานลง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ